วันนี้พาทุกคนมาเก็บส้มนะครับ แล้วคั้นเองดื่มเองนะครับ มาดูกันว่ารสชาติของส้มเป็นยังไงครับวันนี้ และนี่ก็คือเจอเขาโฮมสเตย์นะครับ มาเก็บส้มนะครับ ก็จะได้อุปกรณ์ กรรไกรนะครับสำหรับตัดส้มแล้วก็ตะกร้าหนึ่งใบนะครับ เขามีเตรียมไว้ให้นะครับ ใครที่พักที่เจอเขาโฮมสเตย์นะครับ ก็จะได้เข้ามาในสวนส้มเนี่ยฟรีนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเก็บส้มเนี่ย ปอกทานได้เลยในสวนนะครับ ไม่จำกัดนะครับ กินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอากลับบ้านเนี่ย กิโลละห้าสิบบาทนะครับนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะคั้นน้ำส้มนะครับ ก็สามารถที่จะคั้นได้นะครับสี่ลูกต่อหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็เขาจะมีอุปกรณ์ให้เฉพาะแขกที่มาพักที่เจอเขาโฮมสเตย์เท่านั้นนะครับสำหรับแขกที่พักโฮมสเตย์อื่นแล้วมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้านะครับ แล้วก็ในการกินส้มในการคั้นน้ำส้มต่างๆครับ เดี๋ยวเราไล่เก็บส้มกันก่อนนะครับว่า เอ่อเราต้องใช้ส้มสัก เท่าไหร่นะครับ ผมกะว่าจะซื้อกลับบ้านด้วยนะครับ แล้วนี่ก็คือเอ่อส้มที่เราเก็บมาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ ครึ่งตะกร้านะครับ ครึ่งตะกร้านี้ก็เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันนะครับ แล้วเราจะแบ่งส่วนหนึ่งนะครับหักออกไปแปดลูกนะครับ เรามากันสองคนก็แปดลูกเนี่ยเราจะมาคั้นน้ำส้มกันดูว่าจะได้กี่แก้วนะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็ชั่งกิโลกลับบ้านนะครับ ส่วนที่กินนี้ก็อิ่มท้องไปแล้วนะครับ แล้วระหว่างทางเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับ แล้วก็มีให้นั่ง คั้นน้ำส้มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ใครมานะครับ บอกเลยว่าฟินแน่เลยครับ ตอนเช้าอากาศดีนะครับ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ มีอุปกรณ์ มีเกลือ มีน้ำตาล มีเครื่องคั้นน้ำส้มนะครับ แล้วเราก็พาทุกคนเดินไปนะครับ พาไปดูครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่จุดที่ล้างส้มนะครับ แล้วก็เราก็จะได้เขียง ได้มีด ได้เครื่องคั้นน้ำส้มมานะครับ แล้วเราก็จะต้องมาทำการผ่าส้มออกมาเป็นสองซีกนะครับ ก็แปดลูกก็จะได้ทั้งหมด สิบหก สิบหก ชิ้นนะครับ ผ่าไปนะครับ ผ่ารัวๆเลยนะครับ มีดก็คมมากนะครับ อันนี้ต้องเตือนนะครับ ถ้าใครมีลูกเล็กเด็กแดงมาเข้าก็อย่า อย่าให้ลูกทำนะครับ เพราะอันตรายมากเลยครับ มีดมันคมนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนคั้นเนี่ยผมว่าเด็กคั้นได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหา อ่า คั้นไป อ่า เราปอกไปนะครับ อันนี้ปอกครบละ ครับ ปอกครบแปดลูก อ่า ผ่านะครับ ไม่ใช่ปอกนะครับ แล้วก็คั้น เริ่มคั้นแล้วนะครับ คั้นไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ทีละซีกนะครับ อ่า เครื่องคั้นก็ อ่า ใช้งานดีนะครับ มีวางเป็นจุดๆทั่วเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าในแปดลูกเนี่ยเราจะได้น้ำส้มเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะพอกับสองแก้วไหมนะครับ มีคนถามมีคนสนใจนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้พักที่นี่เขาก็จะงงนิดนึงว่าทำไมเรามานั่งทำอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็อยากทำแต่ว่าเขาไม่ได้พักที่เจอเขาโฮมสเตย์นะครับ เขาก็เลยไม่ได้ อุปกรณ์มาทำเหมือนกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากที่จะ มานั่งคั้นน้ำส้มสดๆกลางสวนเช้าๆ อย่างผมเนี่ยต้องพักที่เจอเขาโฮมสเตย์นะครับ เพราะสวนส้มนี้เป็นสวนของเขานะครับ แล้วก็สำหรับ เราที่พักที่นี่ก็มีบริการฟรีตรงนี้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ได้กินฟรีด้วย ได้คั้นน้ำส้มฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ยกเว้นจะเอากลับบ้านนะครับ อันนี้ก็ กดกันเพลินเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้คั้นน้ำส้มกลางสวนนะครับ ใครที่บอกเลยว่าใครที่ไม่เคยลองนะครับ ต้องไม่พลาดนะครับ มาที่แม่แตงนะครับ เจอเขาโฮมสเตย์นี้อยู่อำเภอแม่แตงนะครับ อ่า เราคั้น ไปเรื่อยๆนะครับ แปดลูกก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องใช้แรงกดลงไปนิดนึงนะครับ อ พอหมดแรงแล้วก็ต้องยืนนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีแรงกดลงไปนะครับ ไม่มีใครช่วยเลยนะครับ ก็ไปกันสองคนนะครับ อีกคนนึงถ่าย ถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็ต้องมา คั้นน้ำส้มคนเดียวนะครับ จริงๆแล้วในสวนเนี่ยคนเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าคนก็จะหลบให้เรานะครับ เพราะเรากำลังถ่ายอยู่ คนก็จะเดินหลบๆอ้อมๆไปกันนะครับ ก็จะไม่เห็นบรรยากาศผู้คนอื่นนะครับ เหมือนทั้งสวนมีแต่เราสองคน แต่ว่าจริงๆแล้วมีคนเยอะมากเลยนะครับ บางคนก็ไม่รู้เขารำคาญเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็เราก็นั่งคั้นอยู่นะครับ ก็เท่าที่ไปก็เห็นไม่มีใครได้คั้นนะครับ มีเราคั้นน้ำส้มอยู่กันจุดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเปลือกส้มที่คั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เปลือกนะครับ เมล็ดทั้งกากอะไรต่างๆ ก็อยู่บนตะแกรงตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ถอดตะแกรงออกนะครับ เพื่อที่จะ เทน้ำส้มใส่แก้วนะครับ แล้วมาลุ้นกันว่า นี่ครับน้ำ กากกากของส้มมีเมล็ดด้วยนะครับ เราก็ถอดตัว ที่คั้นน้ำส้มออกจากอุปกรณ์นะครับ เป็นโถนะครับ แล้วก็ เทใส่แก้วดูนะครับ ว่าจะได้ สักกี่แก้วช่วยกันลุ้นด้วยนะครับ ใครดูไปก็ช่วยผมลุ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ เทลงไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย อ่า แก้วแรกนะครับ ผ่านไปแล้ว มาดูแก้วสองนะครับ แต่ในโถยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะนะครับ แก้วสองเราก็เทลงไปนะครับ ค่อยๆเท ค่อยๆรินลงไปนะครับ แก้วนี้ โอ้ แก้วนี้เต็มเลยนะครับ ดูแบบเต็มแบบ นูนๆเลยครับ แบบ เต็มมากนะครับ อันนี้ก็เติมแก้วแรกอีกก็ยังเหลืออีกนะครับ เหลืออีกก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ในนี้เรามีเกลือนะครับเขาจะวางเกลือกับน้ำตาลไว้ให้นะครับเราใส่แค่นิดเดียวพอนะครับเพราะว่าใส่เพื่อให้มันตัดรสชาติกันนิดนึงครับอย่าใส่เยอะนะครับ ช้อนของเขาก็เล็กอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เอาปลายของอที่คนเนี่ย เขี่ยเกลือลงไปนิดเดียวนะครับแก้วละนิดเดียวจริงๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวไตจะถามหานะครับก็นิดเดียวนะครับเพื่อให้ตัดรสชาตินิดนึง มีน้ำตาลนิดหนึ่งเพราะว่าส้มตอนนี้ลูกยังเขียวอยู่ก็ก็อาจจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงเราก็เหยาะน้ำตาลลงไป นิดเดียวนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับนิดเดียวจริงๆนะครับเราใส่น้อยมากนะครับเพราะเราไม่ต้องการความหวานจากน้ำตาลเราต้องการความหวานจากส้มแล้วก็รสชาติเปรี้ยว ตัดเค็มนิดหนึ่งนะครับเค็มก็เค็มอ่อนๆนะครับแล้วก็คน เขาจะมี ช้อนเล็กๆนะครับเหมือนช้อนคนกาแฟ นะครับ ช้อนช้อนพลาสติกนะครับก็คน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 ให้เกลือกับน้ำตาลเนี่ยเข้ากันนะครับแล้วก็ มาถึงจุดที่เราจะได้ดื่มโชว์กันแล้วนะครับ อันนี้นะครับแก้วแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อืม รสชาติเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอขออีกนิดนึง อืม รสชาติดีเลยนะครับ ถูกใจเลยครับคนให้เข้าอีกนิดนึงครับเผื่อมีเกลือกับน้ำตาลที่ยังไม่ละลายครับแหมเติมอีกนิดนึงครับเพราะว่ายังมีเหลือนะครับ แปดลูกนี้ได้สองแก้วเหลือๆเลยนะครับ โอ้ ซดไปเลยพี่โอ้ อร่อยเลยนะครับ มันมีความสดมากนะครับเพราะเราเก็บจากต้นมาเลยแล้วก็ล้าง ล้าง ผิวของส้มนิดนึงนะครับเผื่อมี เศษขยะตะตะกอนอะไรพวกตะไคร่ของที่อยู่ที่ผิวส้มนะครับเราก็ต้องล้างนิดนึง อันนี้ก็เป็นแก้วที่สองนะครับก็ภรรยาเขาไม่กินนะครับเพราะบอกอิ่มแล้วผมก็ซัดคนเดียวสองแก้วเลยนะครับ อืม บอกเลยนะครับว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆครับ